ผมมาอยู่ระเบียบนี่ผมจั่งได้เห็นไฟซิตี้ แต่ก่อนผมอยู่วงอื่นอื่นก็คือไฟฟ้าพาพันแล้วก็สปอตไลต์มาอยู่วงระเบียบจั่งได้เห็นไฟซิตี้นะฮะ ช่วงมาอยู่ระเบียบก็ยังบ่ทันได้มีไฟบีมเนี่ยครับช่วงที่มาปี59ที่ผมมาตั้งวงเป็นของตัวเองก็เริ่มมีการเอาไฟบีมที่มันเป็น แกว่งไปแกว่งมาเป็น แสงออกแสงเป็นลำ นะครับ แสงเป็นลำส่ายไปส่ายมานี่ แต่กี้เป็นแสงสีขาวซื่อๆสมัยนี้เป็นแสงสีนะครับเป็นออกสีแดงสีเหลืองสีหยังแล้วแต่เทคนิคเพิ่นสิย้อมสีแต่สมัยมาใหม่ๆนี่ผมตั้งวงใหม่ๆนี่เป็นสีขาวซื่อ แล้วก็มีไฟโฟโลใหญ่ ทางหลังเห็นบ่ครับเขาเอิ้นไฟล้อกะเทยสมัยแต่กี้เนาะคนรู้จักว่าหมอลำเล่นอยู่บ้านใดบ้านใดแหมครับ ตอนอยู่ระเบียบนี่มีอยู่แต่ว่าพอผมมาตั้งวงเจ้าของนี่บ่ใช้น้ำมันมันกินเครื่องปั่นหลายแล้วมันก็ถือว่าแบบบ่ได้มีประโยชน์หลายดอก มันเป็นยุคโซเชียลแล้วแล้วคนก็รู้แล้วว่าเราอยู่ไสอยู่ไสจั่งซี้ก็เลยตัดตรงนี้ออกเพื่อที่สิ save เครื่องปั่นนะครับบ่ต้องใช้เครื่องปั่นสองตัว ระเบียบใช้สองเครื่องปั่นสองตัวเดะก็ใช้เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะว่าแต่คือแบบมันใช้กำลังหลายแล้วก็เปลืองน้ำมัน แล้วก็มีไฟฟอลโลว์ทางหน้า ส่องไปหานักร้อง เห็นบ่ครับ แต่นี่มันก็สิมืดๆครึ้มๆมีควันสโมกมีหยังผสมสีกันเนาะ มีไฟพาพันในยุคนั้นแต่ว่าก็สิมีไฟฟอลโลว์สีขาวๆครับนักร้องให้นักร้องเด่นแต่ว่าสมัยนี้บ่มีแล้ว นะครับสมัยนี้บ่มีแล้วไฟฟอลโลว์ก็บ่มีไผใช้ไฟล้อกะเทยก็บ่มีไผใช้บีมแล้วไฟซิตี้แล้วก็ไฟพาพันเนี่ยบ่มีใช้แล้วเดะเดี๋ยวนี้ หายไปแล้วไฟพาพันน่ะ ที่เป็น ท่อไหมครับเป็นไฟแท่งคือบ่มีแล้วเป็น เดี๋ยวนี้ก็คือเป็น LED หมดนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเติบโต ของวงการหมอลำ เขาบอกว่าวงดนตรีที่มีการเอาตัวรอดแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เฮ็ดให้ ดำรงไว้ได้ดีที่สุดคือวงหมอลำแต่ก่อนนี่วงดนตรีลูกทุ่งนักร้องผู้ใดดังแหน่นี่โลดเดะครับก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งมีเวทีเครื่องเสียงมีแดนเซอร์นักแสดงนะครับเป็นทีมเป็นวงจั่งวง นักร้อง ลูกทุ่งจั่งพุ่มพวงสายัณห์อิหยังจั่งซี้ครับเพิ่นก็มีวงเดะแต่กี้นะฮะ เป็นวงลูกทุ่งจั่งซี้วงอิหยังแต่กี้ นะครับผู้ใดนักร้องดังเนี่ยอยู่วงยุ้ยญาติเยอะนะครับก็เป็นคาราวานไปคือหมอลำเลยครับ เป็นคาราวานไปคือหมอลำนี้ นักร้องบ่มีวงแล้ว บ่เฮ็ดวงแบบนั้นแล้วแต่ก็คือเฮ็ดแบบคืออรดีแบนด์นี่คือก็ มี backup มีแดนเซอร์4คน หรือ8คนนะครับแล้วก็มีโตศิลปินโชว์แค่2ชุดแล้วก็บ่ต้องเอาเวทีบ่ต้องเอาอิหยังไปไปกันรถตู้ 2-3 คันนะครับไปแต่นักดนตรีกับแดนเซอร์กับนักร้องอันนี้คือวงของนักร้องสมัยนี้มันสูญหายไปแล้วที่เป็นวงเป็นคาราวานเหมือนแต่ก่อนสำหรับวงดนตรีลูกทุ่ง ยังเหลือแต่วงหมอลำที่ไปแบบครบทีมทุกอย่าง เบ็ดเสร็จเจ้าภาพจ่าย จ้าง จ่ายเงินก้อนเดียวคือแล้วหมด เวที เครื่องเสียง แดนเซอร์ นักแสดง นักดนตรี ไฟ เครื่องทำไฟมีเอง ถือว่าหมอลำนี่เก่งสุดยอดเลยเด้นะครับ ถือว่าหมอลำนี่เก่งสุดยอด ที่แบบต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงของแวดล้อมได้นะครับ แล้วก็ยังคง แต่การแสดงบางส่วนมันก็ปรับเปลี่ยนอยู่ แต่บางส่วนที่อนุรักษ์มันก็ แต่วันที่ 22 นะครับ 22 คอนเฟิร์มมื้อเปิดฤดูกาลใจเกินร้อยก็คือ 22 กันยายนเด้อครับ วันศุกร์ครับผม คืนวันศุกร์ แฟนคลับทางไกลก็สิได้ลางานแต่วันศุกร์เด้อ เสาร์อาทิตย์ก็เที่ยวต่ออีสานนะครับ พอดีล่ะ โรงแรมก็สิแล้วพอดี 22 กันยายน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิด 23 พอดีพี่น้องมาเบิ่งใจเกินร้อยแล้วก็ไล่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่จังหวัดเดียวกัน อยู่ห่างกันแค่ 30 กิโล เที่ยวเดียวได้เบิ่ง เอาเบิ่งแต่หมอลำเลย 23 มีคณะใดเปิด โอ้ย 24 มีคณะใดเปิดบ่